การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ โยกย้าย การงาน
คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ ดังนั้นแสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่าง
อืม
เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน
ครับ
หรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนห้อง
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็จะเปลี่ยนแปลงห้อง ที่หลับที่นอน
อะฮะ
ย้ายโต๊ะทำงงทำงาน หรือย้ายโต๊ะใน ในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
อา มีการเปลี่ยนแปลงใช่
มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ย คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเห็น เห็นได้เลยว่า เขาจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
แล้วก็ ถ้า ถ้าไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ก็จะเป็นเรื่องของการ ของในบ้าน
ในบ้าน
ในบ้าน
อา ในบ้านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน
อา อืม
ตำแหน่งที่หลับที่นอนหรือ
อา อา
อ่า มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ในบ้านอะ
นั่นนั่นนู่นนี่ต่าง ๆถ้าถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของการเหมือนกับ
ใช่ ๆคนวันอาทิตย์
บางคนตกแต่งบ้านเนาะ ก็อาจจะเป็นการ
อืมอา
จัดบ้านใหม่
ใช่
ต่อเติมบ้านใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่นะครับ
ใช่ ใช่
ดังนั้นแสดงว่าคนวันอาทิตย์
อาทิตย์เนี้ย ว คนวันอาทิตย์อะ วัน ทั้งอาทิตย์เนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
อา
อ่า ในเรื่องของ
อ๋อแล้วแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันดีไหมมันดีไหม?
ของการงาน ดีขึ้น ดี เหนื่อยหน่อย
อ๋อถ้า
เหนื่อยหน่อยทำยากหน่อย
อาโอเค
แต่มันจะทำให้เรา อ่า เปลี่ยนแปลงแล้วควบคุมทุกอย่างได้
อ๋อ
ได้ หรือ หรืองานที่เราเปลี่ยนแปลงเราไปที่อยู่ใหม่
ครับ
เราก็จะเหนื่อยนิดหนึ่ง แต่ก็ปรับตัวได้
อ๋อ
อา ใช่บอกปรับตัวได้
โอเค ถ้าอย่างงั้นก็แสดงว่าคนวันอาทิตย์นี่ถือว่า
อา
ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะยังไม่ได้ไปเกณฑ์
ใช่
โอเค อะ ต่อมาเลยครับ
การงาน ความรัก
ความรักแล้ว
ความรัก ถาม ถามว่าความรักช่วงนี้เป็นยังไง
อา ความรัก
ก็ ก็ถ้ามีความรักอยู่ก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันไปงั้น ๆ แหละ อยู่ไป อยู่แบบทนสภาพทนอยู่อะ
โอเค
อ่า อยู่ไปจนกระตายอะเออ
อา
แต่ถามว่าดีไหม เขาก็ไม่ได้โหดร้ายอะไร ถ้าคู่ครองเรานะ ถ้าแฟนเราก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรแต่เราเบื่อ
อ๋อโอเค
เบื่อความเฉยชาเบื่อความไม่ได้ดั่งใจเรา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย อา
อ๋อ จะเป็นแบบว่าเหมือนนิ่ง ๆ อะ
ใช่ ๆ ๆ คนวันอาทิตย์
แล้วอย่างงี้สมมุติถ้าคนที่ยังไม่มีแฟนล่ะ?
ถ้าคนไม่มีแฟนอะจะมีผู้ชายเข้ามาจีบ
อา อ๋อ <chuckles>
อ่า เป็นลักษณะคนผิวขาว ตัวเล็กเหมือนคล้าย
โอ้
ๆ คนจีน น่ะ เข้ามาจีบจะดี แต่ถ้าเกิดคน
อา
คนไม่ใช่ผิวนี้นะ
อา
จะไม่ค่อยดีสำหรับเรา ต้องเป็นคนผิวขาว
อ๋อ ต้องเป็นคนผิวขาว
อ่าผิวไม่ได้อ้วน ไม่อ้วน ตัว
ไม่อ้วนตัว
อ่า ผอมอาสูงอา
ผอม ๆไม่ ไม่ ไม่อ้วนมากอา โอเค
ดูดี เหมือนออกไปอา
ผิวดี
เหมือนกับ เหมือนกับคนจีนอะคนจีนคล้าย
ก็คือออ๋อ
ๆคนจีน อย่างเงี้ย
ก็คือจะส่งเสริมดวงชะตาของวันอาทิตย์นั่นเอง
ใช่ๆ
โอเค
ๆ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีกับ สำหรับคนวันอาทิตย์
อา
อา
โอเคครับ อาต่อเลยครับ
อืม การ การงาน ความรัก ครอบครัว ครอบครัวก็จะเหนื่อยกับ บ บุตร บริวาร
อืม
อา จะควบคุมเขายากนิดหนึ่ง แต่ถามว่าควบคุมได้ไหม ควบคุมได้ สัตว์เลี้ยง
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามี ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็จะทำให้
อ๋อ
ต้องเหนื่อยควบคุมกับสัตว์เลี้ยงหน่อย อา
<chuckles> แล้ว
นะ
แล้วถ้ามีลูกน้อง
เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย เหนื่อยกับลูกถ้าเป็นเรื่องของบริวารต่าง
อา
ๆ เรื่องของครอบครัวก็จะเป็น
อืม
มีปัญหาทางด้านนี้แหละ
ได้ได้ The Moon ไง อ่า The Moon เขาโอ้โหควบคุมยากอยู่
อ๋อ The Moon มันอ่า มันจะคลุมเครือ
อ่าแต่ถามว่าควบคุมได้ไหมไพ่ The Strength นี่คือควบคุมได้
อา ก็ยังพอควบคุมได้นะครับแต่คุณจะต้องเหนื่อย
อ่า ใช่ เหนื่อย
อาเพาว์เออร์ต้องเยอะ <chuckles>
อืมลำบาก ลำบากกับน้องเขาหน่อยบริวารอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ โอเค อาจจะต้องพูดเยอะหน่อย จ้ำจี้หน่อย
ใช่
โอเค นั่นแสดงว่าคนวันอาทิตย์ต้องเป็นงั้น
สุขภาพก็ระวังเรื่องเรื่องเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆอุบัติเหตุก็ระวังเรื่องขานิดๆหน่อยๆอ่าเรื่องอุบัติเหตุโดนเรานิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าไม่ไม่เป็นไรมากเพราะเพราะเพราะเป็นไพ่
ต่อไปสุขภาพ ครับ
The Sun The Sun เข้ามาคือมีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราอยู่
อ๋อ นั่นแสดงว่าคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์อุบัติเหตุจริงแต่เทวดาประจำตัว
อ่า ใช่
หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาคอยช่วย
ใช่ ให้ข้อห้อยพระหลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยเออไว้
อา อาหลวงปู่ทวดก็จะแคล้วคลาดโอเค ก็คือเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ความแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ใช่
ดังนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ยโดยรวมเนี่ยนะ การงานการเงินต่าง ๆ เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคก็ปกติดีไม่ไม่ไม่
อ่า อืม
ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ตก
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ถ้าคุณยังไม่มีแฟน
อืม
มีเกณฑ์
มีเกณฑ์มีผู้ชายเข้ามาจีบ
มีเกณฑ์ อามีคนเข้ามาจีบ
อืม อืมหรือเป็นผู้หญิงถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาหาเออเจอผู้หญิงที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อา อาเป็นอย่างงั้น แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของบริวาร อันนี้ก็จะต้องจ้ำจี้หน่อย
ใช
เหนื่อยหน่อ่ย อาจจะต้องพูดเยอะมากขึ้น
ใช่
นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุ ดังนั้นแสดงว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย
ใช่
เท่าที่ผมดูจากที่จากดวงนะ
อืม
นั่นหมายความว่า ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของการที่จะ อ่า ขอพรให้ ให้มันเป็นในทางที่ดีขึ้นน่ะ สำหรับคนวันอาทิตย์อะ เรื่องแคล้วคลาดเนี่ยต้องเป็นอันดับ หนึ่ง แล้วกันเพราะว่าเพราะว่าถ้าแคล้วคลาดอันดับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
หนึ่ง เนี่ย บริวารต่าง ๆ เนี่ยก็จะ ก็จะดีด้วยเหมือนกัน หมายถึงว่าเรา เราจะสามารถ control ได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของความแคล้วคลาดนะครับ
อืม
ถ้าผม ถ้าผม จิตที่ผมแว็บขึ้นมาได้น่าจะเป็นเรื่องของท้าวเวสสุวรรณด้วย
อืมอืมอืมใช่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 
คือถ้าถ้าบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับ ถ้ามีเวลาได้ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นที่วัดหรือที่บ้านของคุณที่คุณบูชาเอง จะเป็นการดีแล้วจะทำให้ส่งเสริมดวงชะตาของคนวันอาทิตย์ได้ อย่างเช่น ดอกกุหลาบ อะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำแดงหรืออะไรก็ตาม นำไปถวายและขอพรให้ส่งเสริมดวงชะตาของลูก ให้ลูกได้ ได้ ได้พบ ได้พบแต่สิ่งที่ดีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ลูกบริวารต่างๆ ดูแลง่ายขึ้น ไม่ต้องมาปวดหัวนะครับ
อืม
เรื่องความรักนะครับ แล้วก็เรื่องของการเงินการงานเจริญรุ่งเรืองแน่นอน อ่ะ แล้วมีอะไรอีกพี่
อีก โชคลาภไงเดี๋ยวแถมให้เลขเด็ดด้วย
อา อาอาอา โชคลาภ โชคลาภหน่อย
อ่าให้เลขเด็ดด้วยนะ
<chuckles> เอามีโชค เอาวันอาทิตย์ได้ไหม ได้ไหม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าได้ให้เขาจะให้โชคไหมนะวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์จะได้โชคลาภไหม
อา ๆโอเค อา ในสัปดาห์หน้านะ
อืม
อืม ดูสิ
ถ้าได้ตัวเลขมาก็ขอให้บอกแม่นๆโอ้ย้
โอ ย
ทำไมมันทุกข์ใจอย่างนี้
<laughs> คนวันอาทิตย์ดูแล้วท่าทางจะเสี่ยงดวงไม่ได้ <laughs> อา
<chuckles> อีกใบหนึ่งแล้วกัน
โอเค โอเค
ให้ได้อืมอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
อืมโอเคนั้นแสดงว่า อ่าอย่าเล่นเยอะนั้นแสดงว่าถ้าคนวันอาทิตย์จะเสี่ยงดวงชะตาหมายถึงว่าเสี่ยงโชคลาภใช่ไหมพี่
เออ ก็วันอาทิตย์ อา โชคลาภ
อย่างเล่นเล่นกับอะอะไรวะ
เล่น อาส่วนใหญ่จะมี
อ่าหวยอะไรก็ตาม
หวยอะ หวยเออ
อ่าดังนั้น ก็อ่ะสัปดาห์หน้าเนี่ย
อันนี้
ค่อนข้างที่จะดวงมันอาจจะเบาๆหน่อยคือ
อา
เอาเป็นว่า
อาทิตย์ อาทิตย์นี้อย่าเพิ่งเล่นหนักอะพูดง่าย
<laughs> เออเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
ๆเออ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีให้เล่นเยอะอะเนาะ เออ แต่เราก็อย่าเล่นหนัก
เออ
เพราะวันอาทิตย์เราเรียกว่านะ
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวันอาทิตย์ผ่านไปนะครับ
อืมโอเค
อ่าต่อไป